ในขณะที่เราเดินออกจากกองร้อยนะย่อมมีฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมาในรูปแบบต่างๆนะเฝ้ามองเราอยู่ น้ำธรรมชาตินี่สดชื่นสุดยอดเลยนะครับผม มีรอยหมูป่านะครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ลูกโดดครับลูกโดด
Tang lah. Ya, kalau ada duit, kata ada duit kat rumah hok tu, toko tu dah. Abang minta kak kau kecek dah, minta ngau ya, udah kecek banyak kecek dah lah. Kata minta kedai
สวัสดีครับ ผมจ่าชาติทหารพรานนะครับ มาร่วมติดตามภารกิจ และให้กำลังใจพวกเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับภารกิจของเราในวันนี้เป็นภารกิจลาดตระเวนค้นหาพิสูจน์ทราบ พื้นที่ป่าภูเขา ร่วมให้กำลังใจพวกเราไปพร้อมๆกันนะครับ
ไป
เฮาหนักจักเลย
ในการตั้งฐานลาดตระเวนทุกครั้งนะครับก่อนและหลังนะก่อนที่เราจะตั้งฐานลาดตระเวนเราต้องลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่นะครับผมเพราะว่านะ ในขณะที่เราเดินออกจากกองร้อยนะย่อมมีฝ่ายตรงข้ามซึ่งมาในรูปแบบต่างๆนะเฝ้ามองเราอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับผมคนกรีดยางนะพอเราออกจากฐานเขาก็จะรู้เลยว่าเราจะไปจุดไหนนะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะตั้งฐานลาดตระเวนนะเราต้องลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่ในระยะที่ปลอดภัยนะไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็น100 เมตร200 เมตรแต่ละพื้นที่นั้นๆเพื่อมั่นใจว่าให้ปลอดภัย หลังจากที่เราตั้งฐานลาดตระเวนเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะในขณะที่เราตั้งฐานลาดตระเวนอยู่นะก็ต้องมียามคอยเหตุนะ1 นายหรือ2 นาย เพื่อระวังป้องกันให้กับทีมของเรานะในขณะที่ ผูกเปกางเต็นท์นะ ทำที่พักต่างๆนะครับผมและในการทำที่พักของเราก็ต้องใช้หลักโอโคก้านะครับการพิจารณาภูมิประเทศทางทหารนะครับผม นี่ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับแปลตรงตัวชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าลูกตาไก่นะครับสามารถรับประทานได้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้สังเกตให้ดีนะครับนะใบจะเรียว อยากเล็กน้อยในลักษณะแบบนี้นะถ้าใครเข้ามาป่าในพื้นที่3จังหวัดนะครับหรือในพื้นที่ภาคใต้สังเกตไว้ดีครับผมสามารถรับประทานได้นะครับ รสชาติฝาดนิด จืดแล้วก็ฝาดนะครับ เม็ดไม่นิยมทานนะครับ แก้หิวแก้กระหายได้ ดีเหมือนกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวไป ลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่กันต่อนะครับ บริเวณที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นรอยไก่ป่าออกหากิน แล้วก็ มีรอยหมูป่านะครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับผม ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ น้ำในลำธาร พอมีเยอะอยู่ โอเคครับผม พอได้อาบน้ำนะล้างหน้าล้างตากันอยู่นะครับ น้ำธรรมชาตินี่สดชื่นสุดยอดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องกลับฐานลาดตระเวนแล้ว ต่อไปก็ทำภารกิจส่วนตัว รับประทานอาหารพักผ่อนไปนะครับผม เสื้อเกราะต้องเอาไปตากแดดไว้ก่อนนะครับกับหมวกเหล็ก อย่างนั้นเหม็นอับชื้น เดี๋ยวผมไปหารับประทานอาหารก่อนนะครับ โอเค เมนูนี้ได้มาจากกองร้อยนะครับตอนเช้าเราห่อมากัน เปื้อนดินหน่อยก็ช่างมัน ในป่าครับผมเอาผัดอะไรผัดซีอิ๊วเปล่า ผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊วใส่ไส้กรอก ก็หัวได้ มีอะไรมั่ง ก็จะมีพริกผงใส่สักหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากับข้าวกัน อยู่ในป่ามีอะไรกินก็กินไปก่อนนะครับ อร่อยเหมือนกัน ลูกโดดครับลูกโดด กินจ้า เปลี่ยนลิ้น แล้วเราก็มาดูนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลย สำหรับภารกิจส่วนตัว เรามาดูว่า ในรองเท้าของเรามีทากดูดเลือดอยู่หรือเปล่า ไปดูกัน ดูดิจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดดเนี่ย โอเค ไม่มี วันนี้ไม่มีทาก วันนี้ไม่มีทากครับผม ตอนมาใหม่มีอยู่ เกาะตามคอตามตัวอยู่ แต่ตอนลาดตระเวนแล้ว ในรองเท้าปรากฏว่าไม่มีทาก โอเค สบายใจได้ครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ และที่สำคัญ ช่วยสนับสนุนด้วยการไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ